สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกคนกลับเข้าสู่บทเรียนที่ 4 นะครับ ในส่วนของ Basic ก็คือการสร้างรายได้ด้วยระบบของ Wisdom-GST นะครับ ในวิดีโอนี้เราจะเริ่มถึงการสร้างรายได้อย่างแท้จริงแล้วนะครับ ว่าวิธีการในการที่เราจะเอาข้อมูลต่างๆ หรือคอนเทนต์ต่างๆ จากระบบเรานั้น ไปสร้างรายได้ทำกันยังไงครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมอยากจะบอกว่าข้อมูลนี้มันเยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมอาจจะมีการแบ่งซอยเป็นขั้นเป็นตอนให้เห็นนะครับ ซึ่งในการแบ่งซอยเป็นขั้นเป็นตอนนี้จะมีการทำการตลาดที่แตกต่างและไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมอยากให้สมาชิกทุกคนนั้น ลองดูการทำการตลาดแต่ละรูปแบบให้จบนะครับ แล้วเลือกการตลาดที่เป็นในแบบของตัวคุณเองออกไปทำการตลาด เพราะว่าไม่มีใครนะครับสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยการเป็นตัวของคนอื่น ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือคุณต้องค้นหาตัวคุณเองว่าแบบไหนที่คุณทำการตลาดออกไปแล้ว คุณรู้สึกว่ามันตรงกับใจคุณ มันตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องนำเสนอออกไป สิ่งนั้นแหละครับ จะทำให้คุณนั้นแตกต่างจากคนอื่นๆนั่นเอง โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วในวิดีโอนี้เราจะมาเริ่มต้นเป็นพื้นฐานเบสิกก่อนออกไปทำการตลาดนะครับ ว่าเครื่องมือในการทำการตลาดของเรานั้นมีอะไรกันบ้าง แล้วก็ใช้งานกันอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกนะครับของ Wisdom-GST นั้น เวลาในการที่เราจะเข้าในส่วนของสมาชิก ไม่ต้องเข้าในส่วนนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถคลิกตรงที่ปุ่มเรียนรู้เพิ่มเติมเหมือนกับผู้สนใจทั่วไปได้นะครับ ทางระบบของเราจะคัดแยกตาม IP address ของแต่ละคนออกจากกันเลยนะครับ ถ้าใครเป็นสมาชิกแล้วที่ยืนยันไว้แล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าสมาชิกเลย ส่วนใครที่ยังเป็นผู้สนใจอยู่นะครับ ก็จะแยกไปส่วนของหน้าผู้สนใจนี่คือแยกกันออกอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คลิกเข้ามาตรงนี้ได้เลยครับ จากนั้นนะครับ ถ้าคุณเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าสมาชิกนั่นเองครับ ก็จะมีข้อมูลของผู้สนใจในส่วนของหน้าผู้สนใจรวมอยู่ในคอนเทนต์ตรงนี้หมดแล้ว แล้วก็ถัดมาก็คือห้องเรียนออนไลน์ครับที่หลายคนตอนนี้กำลังดูอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ถัดมาก็คือบทความครับในส่วนนี้นะครับที่เรานั้นจะเอาไปทำการตลาดนะครับ ถัดมาก็คือในส่วนของรีวิวนะครับว่าคุณได้ใช้ระบบของเราแล้วนะครับ แล้วรู้สึกอย่างไรมันดียังไงก็สามารถเขียนรีวิวตรงนี้ได้ แล้วก็สถิติการใช้งานเว็บไซต์ของคุณรวมไปถึงสถิติการใช้งานเว็บไซต์ของสมาชิกใต้สายงานคุณแต่ละคนว่าเขานั้นเรียนรู้กันไปถึงไหนแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้เรานั้นสามารถโฟกัสได้ชัดเจนว่าคนไหนคือคนที่ใช่สำหรับเรา แล้วเราควรจะทำงานกับคนคนไหนถึงจะแฮปปี้มากที่สุดนะครับ สุดท้ายคือฝากคำถามมายังระบบเราเพื่อให้ช่วยคุณนั้นสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ในส่วนวิดีโอนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของตรงนี้ครับบทความ ซึ่งเมื่อคลิกออกมาแล้วนะครับ บทความก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือห้องบทความ ในส่วนของห้องบทความนี้นะครับ ที่เราจะไปทำการตลาดกัน ซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกัน และในส่วนของเขียนบทความนั้นก็คือคุณสามารถแชร์ความคิดของคุณนะครับ ให้คนอื่นๆนั้นสามารถนำบทความของคุณไปใช้ในการทำการตลาดได้นั่นคือการแบ่งปันไอเดียดีๆของคุณนั่นเอง ระบบเราไม่ได้มีการจำกัดความคิดของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ทุกคนสามารถแชร์ความคิดของตัวเองให้หลายๆ คนสามารถนำความคิดของคุณนั้นไปสามารถสร้างรายได้ได้เช่นเดียวกัน คราวนี้เราดูในส่วนของห้องบทความกันครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของห้องบทความเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเจอทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกันนั่นก็คือ Content Marketing นะครับ ก็คือบทบรรยายและเสียง ถัดมาคือ Video Content Marketing ครับ ก็คือบทความวิดีโอ แล้วก็บทความขนาด 900 พิกเซลนะครับ เป็นบทความภาพ แล้วก็ต่อมาบทความภาพขนาด 1,200 พิกเซล และสุดท้ายคือ Head Timeline Facebook ในส่วนนี้นะครับจะมีการทำการตลาดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งการทำการตลาดนั้นนะครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมดแค่ 2 ส่วนเท่านั้น ก็คือการทำการตลาดแบบทางตรง และการทำการตลาดแบบทางอ้อมครับ การทำการตลาดแบบทางตรงนั่นคือเราบอกไปตรงๆเลยว่าเราทำอะไรหรือเรามีอะไรอยู่ในมือ และสามารถช่วยเหลือคุณได้ยังไง นี่ก็คือการทำการตลาดแบบทางตรง ส่วนการทำการตลาดแบบทางอ้อมก็คือจะค่อยๆให้สิ่งดีๆเข้าไปค่อยๆให้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเขารู้สึกอยากจะรู้จักกับเราและค้นหาตัวเราเอง ซึ่งถามว่าต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งไหมผมตอบได้เลยครับว่าไม่จำเป็นครับ สิ่งที่เราอยากจะบอกคุณนั่นก็คือ คุณควรจะทำทั้ง 2 อย่างไปพร้อม ๆ กันครับ และนั่นแหละครับ เราถึงได้เตรียมการทำการตลาดทางตรง และการตลาดทางอ้อมไว้ให้คุณในตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าการตลาดทางอ้อมนั้นมีอะไรบ้าง ในส่วนของบทความบรรยายภาพและเสียงนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นการทำการตลาดแบบทางอ้อมนะครับ ในส่วนของบทความและวิดีโอนี่คือการทำการตลาดแบบทางตรงและทางอ้อมในตัวเองนะครับ ซึ่งวิดีโอบางตัวเป็นทางตรง วิดีโอเป็นบางตัวเนี้ยก็เป็นทางอ้อม ก็ตรงนี้ต้องลองเข้าไปเลือกดูกันนะครับ และถัดมาในส่วนของ Picture Content นะครับที่เป็นบทความภาพนี่จะเป็นการทำการตลาดแบบทางตรงเลยนะครับ รวมไปถึง Content 1,200ด้วย หลายคนอาจจะงงว่าทำไมต้องมีรูปภาพขนาด 900 และ 1,200 อยากจะบอกว่าอย่างนี้ครับ ในส่วนของโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ เวลาโพสต์ไปในบางส่วนของการทำการตลาดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Facebook นะครับ อย่างเช่นเวลาที่เราจะไปทำการตลาดแบบโปรโมทโพสต์นี้นะครับ เราต้องใช้รูปภาพขนาดไม่ถ้าไม่ 300คูณ300 ก็ต้อง 600คูณ600 หรือไม่ก็ 900คูณ900 นะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ภาพนั้นเต็มขนาดหน้าจอในส่วนของการโปรโมทแบบโพสต์นะครับ โปรโมทโพสต์ของ Facebook นั่นเอง แต่ถ้าในการที่เราจะทำการตลาดแบบโฆษณาลักษณะแบบโปรโมทให้คนนั้นคลิกเข้ามาอย่างเว็บไซต์เนี้ยทาง Facebook นั้นก็กำหนดให้ใช้แบบ 1,200คูณ620 628 พิกเซลนะครับ ซึ่งเราก็จะมีการแบ่งส่วนไปแล้วว่า ถ้าคุณต้องการโปรโมทแบบโปรโมทโพสต์ใน Facebook เนี่ยต้องใช้รูปภาพ 900 นะ ถ้าคุณอยากจะโปรโมทแบบ pic post ไม่ใช่สิ การโปรโมทแบบ click to website อย่างเงี้ยต้องใช้เป็นภาพ 1,200 ซึ่งในส่วนนี้เราจะมีวิดีโอการสอนวิธีการใช้ในวิดีโอถัดไปหลังจากนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ในวิดีโอ 900 นะครับ เหมาะสมกับอะไร เหมาะสมกับ Facebook Line Instagram Twitter และ Google Plus นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ 1,200 นี้นะครับคือไซส์พิกเซลขนาด 1,200 เนี้ยจะเหมาะสมกับ Facebook Line และก็ Google Plus นะครับ จะไม่เหมาะสมกับ Instagram แล้วก็ Twitter นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกใช้ในโซเชียลมีเดียที่เราต้องการได้ และส่วนสุดท้ายนี่ก็คือ Head Timeline Facebook นั่นคือการทำการตลาดบน Timeline Facebook นั่นหมายความว่าทุกๆ ครั้งที่คุณทำการตลาดออกไปไม่ว่าจะเป็นทางตรงนะครับ หรือทางอ้อม คนส่วนมากเขาอยากจะรู้อยู่แล้วว่าคุณนั้นเป็นใคร เขาจะคลิกเข้ามาดูนะครับว่าคุณนั้นคือใคร และส่วนในการที่เรานั้นขึ้น Timeline Facebook ให้น่าสนใจและก็สวยงามนะครับ จะช่วยดึงดูดผู้สนใจนั้นให้เขานั้นสนใจเราได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งทางทีมงานเราก็จัดเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะครับ และคราวนี้ เราจะมาดูกันก่อนในส่วนของ Content Marketing นะครับ ว่าเป็นยังไงก็คลิกเข้าไปดูที่บทความตรงนี้ครับ หลังจากเราคลิกเข้ามานะครับในส่วนของ Article หรือว่า Content บทความนี้นะครับ คุณสามารถแชร์บทความการตลาดทางอ้อมนี้ออกไปให้คนที่เขานะครับอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ให้เขาได้อ่านบทความดีๆนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ตรงนี้นะครับเรานะครับได้เขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ซึ่งไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนในจุดๆนี้ รวมไปถึงในการที่คุณนั้นสามารถพัฒนาตัวเองได้ในการอ่านบทความ คือว่าง่ายว่าคุณนั้นอ่านบทความคุณรู้สึกว่าบทความนี้นะ ฉันอยากแชร์ให้คนอื่น ได้อ่านเหมือนกับฉันอยากให้เขารู้สึกเหมือนกับฉัน เพราะว่าอะไรคุณถึงต้องอ่านก่อน เพราะว่าถ้าคุณอ่านไปเสร็จปั๊บคุณชอบบทความบทนี้แล้วคุณแชร์ออกไป นั่นหมายความว่าคุณจะได้คนที่มีแนวคิดเหมือนกับคุณเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าคุณไม่ได้อ่านบทความนี้เลยคุณคิดแต่ว่าแชร์แชร์แชร์ออกไปเฉยๆ คุณก็จะได้คนหรือไม่ได้ใครเลยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า กฎของแรงดึงดูดอย่างที่เราคุยกันไป เรานั้นจะดึงดูดคนที่เป็นเหมือนเราเข้ามาหาเรา ถ้าคุณแค่แชร์แชร์แชร์มั่วๆ คุณก็จะได้คนที่แบบคิดแล้วทิ้งคิดแล้วทิ้งแบบมั่วๆเข้ามาหาคุณ นี่คือกฎธรรมชาติที่ผมอยากจะบอกนะครับ และนอกจากนั้นเวลาที่เราได้อ่านคอนเทนต์เหล่านี้นะครับ สิ่งที่พัฒนาขึ้นนั่นก็คือตัวเราเองนะครับ เพราะยิ่งเรานั้นมีศักยภาพที่เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นั้นทำให้เรานั้นก็สามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิดีโอกันต่อดีกว่า สำหรับในส่วนของบทความวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นทั้งการทำการตลาดแบบทางตรงนะครับ รวมไปถึงการทำการตลาดแบบทางอ้อม ซึ่งในบางวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นอย่างวิดีโอพวกกลุ่มนี้นะครับ จะเป็นวิดีโอที่ทาง Wisdom-GST จัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งจะไม่ซ้ำกับใครอย่างแน่นอน รวมไปถึงบทความวิดีโอต่างๆนะครับ ที่เป็นของ j e r n e s อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้บทความเหล่านี้นั้นทำการตลาดได้ ซึ่งทาง j e r n e s ก็ได้จัดทำเอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถเข้าไปอ่านบทความและสามารถแชร์บทความนี้ได้นะครับ ด้วยการทำการตลาดอาจจะเป็นวิธีการทำการตลาดด้วยการแบบโพสต์โปรโมทโพสต์หรือโปรโมททางวิดีโอคอนเทนต์ก็ได้ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีการทำการสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของ Advanced ถัดมานะครับในส่วนของบทความขนาด 900 และ 1,200 ก็จะมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันนะครับ ต่างกันเพียงแค่ขนาดของรูปภาพรวมไปถึงบางรูปภาพที่อาจจะไม่มีความเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งเราต้องลองดูว่าเราจะทำการตลาดแบบไหน เราก็ต้องเลือกใช้ขนาดรูปภาพแบบนั้นนะครับ เราไปลองดูในส่วนของ 900 กันก่อนครับ ในการทำการตลาดแบบ 900 นะครับ หรือการทำการตลาดแบบโปรโมทโพสต์นี่ครับ เราก็จะมีรูปภาพให้คุณได้เลือกแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราชอบรูปภาพนี้เราก็คลิกเข้าไปอย่างนี้นะครับ คุณสามารถเซฟรูปภาพนี้ได้เลยนะครับ บันทึกรูปภาพนี้เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของคุณได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ารูปภาพแต่ละรูปเนี่ยครับ เราไม่ได้ไป Copy มาจาก Google นะครับ ไม่ได้ Copy มาจากเว็บไซต์ทั่วไป แต่เรานะครับซื้อมาอย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับ ก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับ ในรูปภาพพวกนี้ แต่เราซื้อมาเพราะว่าเราอยากให้คุณได้ใช้ในสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเอง รวมไปถึงข้อความต่างๆ ตรงนี้นะครับ คุณสามารถนำไปใช้ได้เลย ซึ่งทางทีมงานของเราก็ได้เขียน เขาเรียกว่าคอนเทนต์นะครับ ที่ช่วยในการทำให้รูปภาพนี้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น อย่าลืมนะครับว่าในการทำการตลาดออกไปเนี่ยคนส่วนใหญ่จะดูรูปภาพก่อน ถ้ารูปภาพน่าสนใจเขาจะมาอ่านข้อความ ถ้าข้อความน่าสนใจเขาถึงจะเข้ามาในระบบ นี่มันจะเป็นขั้นตอนประมาณอย่างนี้เลยนะครับ ฉะนั้นคุณคิดว่ารูปภาพไหนล่ะที่คุณชอบ คุณก็โปรโมทรูปภาพนั้น ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งในส่วนของบทความ 900 และ 1,200 เราก็จะมีให้เลือกรวมกันแล้วมากกว่า 150 รูปแบบแบบไม่ซ้ำนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมลืมบอกไปก็คือในส่วนนี้นะครับ เวลาที่เราไปทำการตลาด Facebook เนี่ย ในการเขียนคอนเทนต์ตรงนี้นะครับ ทาง Facebook จะกำหนดตัวอักษรไว้อยู่แล้วนะครับ คุณไม่สามารถเขียนเกินได้ นะครับ อย่างข้อความพาดหัวบน Facebook เนี่ยเขาให้เขียนแค่ 25 ตัวอักษรหรือ 25 อักขระนะครับ คุณไม่สามารถเขียนเกินได้ และตรงนี้แหละครับเป็นปัญหาของใครหลาย ๆ คนมาก ๆ ว่าเขียนแล้วมันเขียนไม่ได้ บางทีเราคิดยาวเกินไป ไม่สามารถคิดสั้น ๆ ให้มันดูดึงดูดได้ ซึ่งในส่วนนี้นะครับในแต่ละรูปภาพจะมีความแตกต่างกันในส่วนของหัวบทความตรงนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันเลย นะครับ คุณสามารถเอามา mix ใส่กันได้ คุณอาจจะเอ๊ะรูปภาพนี้ บทความนี้อาจจะไม่หัวตรงนี้เอ๊ะอาจจะไม่ตรงใจฉัน แต่ว่าบทความตรงนี้อาจจะมาตรงใจกับรูปภาพนี้ก็ได้ คุณสามารถนำมา mix ใส่กันได้นะครับ ซึ่งตรงนี้บทความนี้ก็จะเป็นบทความที่ไม่ซ้ำเหมือนกันนะครับ ซึ่งทำให้คุณนั้นสามารถทำการตลาดได้อย่างง่ายขึ้น และก็ทำการตลาดในรูปแบบที่ทำให้คุณนั้นเป็นตัวของคุณเองได้นะครับ ทั้งในส่วนของ 900 และ 1,200 คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Head Timeline Facebook กันบ้างครับ ถัดมาในส่วนของ Head Timeline Facebook นี้นะครับ เราก็สามารถ Copy รูปภาพนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ารูปภาพนี้เราซื้อลิขสิทธิ์มาทั้งหมดแล้ว ยกตัวอย่างว่าคุณอยากได้รูปภาพนี้นะครับ เอาไปไว้บน Head Timeline Facebook เพื่อที่จะดึงดูดกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะครับ ก็สามารถ Copy นะครับจากคอมพิวเตอร์คลิกขวาอย่างนี้ครับ แล้วก็เลือกบันทึกรูปภาพได้เลยนะครับ หลายคนอาจจะงงว่า Head Timeline Facebook คืออะไร อย่างนี้ครับ ผมจะให้ดู ตรงนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่า Head Timeline Facebook ถ้าคนที่เขาได้ดูคอนเทนต์การตลาดของคุณแล้วเขาสนใจ พอเขาคลิกเข้ามาดูแล้วเขาก็จะเห็น Head Timeline Facebook ตรงนี้นะครับ ก็ถ้ามันน่าดึงดูดเขาก็จะอยากรู้ว่าคุณเป็นใครก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้น อย่างหนึ่งในการทำการตลาดนะครับ ให้ประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณจะต้องมีนั่นก็คือ คุณจะต้องทำให้เขารู้จักคุณ คุณต้องทำให้เขาชอบคุณ และสุดท้ายเขาก็จะรู้สึกว่าอยากร่วมงานกับคุณ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะครับ เกิดได้อย่างเดียวครับ คือความสม่ำเสมอ คุณต้องสม่ำเสมอในการทำการตลาดออกไปนะครับ แล้วก็ให้ความจริงใจออกไปนะครับ แต่งตัวดีแต่โกหกก็ไม่มีใครอยากทำการตลาดด้วยจริงไหมครับ คุณแต่งตัวธรรมดาแต่คุณให้ใจเขาไปครับ แล้ววันหนึ่งเขาจะเห็นในสิ่งที่คุณให้ และนั่นก็คือการทำการตลาดในรูปแบบของ Wisdom-GST ในวิดีโอถัดไปนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำการตลาดบน Facebook กัน ว่าการทำการตลาดบน Facebook นั้นแตกต่างกันอย่างไร และแต่ละอย่างนั้นมันไม่เหมือนกันยังไงแล้ว เราจะเอาคอนเทนต์ต่างๆ จากระบบเรานั้นไปทำการตลาดบน Facebook ได้อย่างไรนั่นเองครับสำหรับวิดีโอนี้คุยกันมายาวมากเลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ